안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ BABYMONSTER และ CHIQUITA จากเบมอนมักเน่น้อยนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง เลยของ UPICK in Rookie Artist Girl นั่นเองนะครับ Monthly Pick Rookie Artist ในฝั่งของ Rookie หญิง CHIQUITA อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ตอนนี้ มีชื่อเข้าชิง และก็กำลังเปิดโหวตให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาร่วมโหวตกันนะครับ ดูเหมือนว่าจะปิดโหวตในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนสิงหาคม แล้วก็ถ้าผู้ชนะเนี่ยจะได้ขึ้นที่ COEX Media Tower นะครับ เป็น ad ขึ้นที่ป้ายแบบตรงนั้น ยักษ์ใหญ่ ยิ่งใหญ่ คนเห็นใครผ่านไปผ่านมาได้เห็นแน่นอน สาม วันติดกันเลยสำหรับผู้ชนะก็จะได้รางวัลนี้ไป และในตอนนี้ CHIQUITA นั้นอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ด้วยคะแนนทั้งหมด หกแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ คะแนน ใครเนี่ยที่ถนัดด้าน UPICK นะครับก็สามารถเข้าไปโหวตให้กับ CHIQUITA กันได้เลย ไปเพิ่มคะแนนให้กับน้องกันนะครับ มักเน่ของ BABYMONSTER เข้าชิง และอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ครองอันดับที่ หนึ่ง อยู่ในตอนนี้ มาคว้ารางวัลและให้ CHIQUITA นั้นได้ขึ้นป้ายที่ COEX Media Tower กันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงการถามถึงกันเยอะมากๆเลยนั่นก็คือคลิปการแสดงของเบมอนและก็ศิลปินอีกหลายคนหลายวงเลยในรายการ SBS GAYO Daejeon Summer ที่ผ่านมาเบมอนเนี่ยแฟนคลับรอดูเยอะมาก เพราะว่าในโชว์ไลฟ์ที่ดูมันสนุกมัน enjoy ก็เลยอยากจะดูว่าเต็มๆแล้วจะเป็นยังไง คลิปจากทางรายการที่เป็นแบบ Official ใน YouTube เมื่อไหร่จะลง รอจนถึงในวันนี้ตั้งแต่เริ่มงานมาเนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะลงเลย ยอดวิวจะได้เท่าไหร่ มันก็ไม่มีใครรู้ เพราะว่าทางรายการเนี่ยยังไม่ได้อัพลงนะครับ และในตอนนี้เนี่ยยอดวิวของคลิปที่แฟนคลับเอามาลง ก็พุ่งทะลุหลักล้านไปแล้วเรียบร้อย และก็มีคนเนี่ยเข้ามาดูเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากว่าทางรายการทางงานรีบอัพลง ยอด engage มันก็จะยังปังมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าปล่อยให้หายไปแบบนี้ engage มันก็จะซาไปเรื่อยๆ เพราะคนเนี่ยก็ได้ดูกันไปหมดแล้วจากทางช่องของแฟนคลับเอง ก็อยากจะให้ทางรายการรีบอัพลงให้หน่อย อยากจะให้ยอดวิวของเบมอนเนี่ยทำลายสถิติคลิปของตัวเองเมื่อปีที่ผ่านมา ทุกคนใครรอกันอยู่บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าอยากเห็นคลิปเต็มๆจากทางรายการที่เป็นแบบ Official ของเบมอนเนี่ยอัพลงแล้วหรือเปล่า